ข้อ ยี่สิบสี่ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสันตังได้แก่สัตตบุรุษ บทว่าอสังได้แก่อสัตตบุรุษ บทว่าเสวมาโนได้แก่อาจารย์ บทว่าเสวมานังได้แก่อันเตวาสิก บทว่าสัมพุทโธได้แก่อาจารย์อันอันเตวาสิกแตะต้อง สองบทว่าสัมผุสสังปรังได้แก่ผู้อื่นคืออันเตวาสิกผู้แตะต้องอาจารย์อยู่ บทว่าอลิตังความว่าอาจารย์นั้นย่อมเปื้อนอันเตวาสิกนั้น ผู้อันบาปธรรมมิได้เปื้อนวงเล็บมาแต่เดิม ดุจลูกศรอันร้ายคืออันกำซาบด้วยยาพิษพลอยติดแล่งศรอันมิได้เปื้อนวงเล็บมาแต่เดิมฉะนั้น จริงอยู่ผู้คบคนพาลถึงไม่ทำกรรมชั่ว ก็ย่อมได้รับติฉินนินทาว่าผู้คบคนพาล เพราะฉะนั้นนกแขกเต้าจึงกล่าวว่าเอวังพาลุปเสวนา วงเล็บส่วนผู้คบปราชญ์ แม้ไม่สามารถจะเป็นบัณฑิตได้ก็ยังได้เกียรติคุณว่าผู้คบเพื่อนดีงาม ฉะนั้น นกนั้นจึงกล่าวว่าเอวังทีรุปเสวนา บทว่าปัตตปุตตเสวะคือว่าดุจใบไม้สำหรับห่อคันธชาติมีกฤษณาเป็นต้นนั่นแล บทว่าสัมปากังคือทราบว่าตนอบรมแล้วด้วยอำนาจคลุกคลีกับเพื่อนดีงาม บทว่าสันโตความว่าพวกสัมมาทิฏฐิย่อมยังพวกสัตว์อาศัยตนให้ถึงสวรรค์อย่างเดียว พระราชาทรงเลื่อมใสในธรรมกถาของนกนั้น ทรงไหว้ฤาษีทั้งหลายผู้มาแล้วตรัสว่า ท่านผู้เจริญเมื่อท่านทั้งหลายจะอนุเคราะห์ข้าพเจ้า ก็จงอยู่ในพระนครของข้าพเจ้าเถิดดังนี้แล้วเสด็จไปยังพระนคร พระราชทานอภัยแก่นกแขกเต้าทั้งหลาย โปรดให้คณะฤาษีผู้มาในพระนครนั้นอยู่ในพระอุทยาน ทรงบำรุงจนตลอดพระชนมชีพทรงบำเพ็ญทางสวรรค์เต็มที่แล้วส่วนนกปุพกะอยู่ในป่าไปวงเล็บตามยถากรรมแล้ว เรื่องนกแขกเต้าในอรรถกถาแห่งสติคุมพชาดกในวีสตินิบาตจบ